สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่2ข้อ10ถึง12นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าท่าทีต่อองค์จอมราชาในข้อที่10ถึง12ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าเหตุฉะนั้นกษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ยจงมีปัญญาบรรดาผู้นำของโลกเอ๋ยจงฟังคำเตือนจงปฏิบัติองค์ผู้เป็นเจ้าด้วยความยำเกรงและจงชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น จงก้มกราบพระบุตรนั้นมิฉะนั้นพระองค์จะทรงพระพิโรธและท่านกับหนทางต่างๆของท่านจะถูกทำลายเพราะว่าพระพิโรธของพระองค์จะพุ่งขึ้นในพริบตาความสุขมีแก่ทุกคนที่เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงท่าทีของจอมราชาประการที่1ก็คือนะครับเราจะต้องมีปัญญา มีปัญญาหมายถึงอะไรครับกษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ยจงมีปัญญาหมายถึงคิดใคร่ครวญเพราะใน King James นะฮะ ได้แปลคำนี้ไว้ประมาณสัก10คำได้นะครับเกี่ยวกับคำว่ามีปัญญานั้นหมายถึงพิจารณามีความเชี่ยวชาญและก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถสอนอย่างประสบความสำเร็จทำอย่างใช้ความคิดรอบคอบอะไรทำนองนี้นะครับและนั่นเองคำว่ามีปัญญาในนี้หมายถึงคิดใคร่ครวญอย่างจริงจังโดยการแสดงออกมาเป็นการทำของเขาพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้ลูกของพระเจ้านั้นฟังอะไรโดยไม่คิดพระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายที่เป็นกษัตริย์ของโลกนี้ หมายถึงอะไรครับหมายถึงเราเป็นผู้นำทั้งหลายเราเป็นคนที่ดูแลอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเราต้องมีปัญญานะครับคิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำอันที่สองครับก็คือฟังคำเตือน แต่พระคัมภีร์บอกว่าบรรดาผู้นำของโลกเอ๋ยจงฟังคำเตือนคำเตือนในพระคัมภีร์มีเยอะแยะมากนะครับมีคำว่าจงกับคำว่าอย่านะฮะสองคำเราต้องใช้คำเตือนเหล่านี้ครับมาอยู่ในชีวิตของเราด้วย นะฮะเพราะเราเองนั้นอย่าตั้งตัวขึ้นปกครองสิ่งสิ่งนะครับเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าให้อำนาจของเราในการปกครองหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราต้องมีปัญญาให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรามาและต้องเตือนตัวเองเสมอว่าฉันไม่ได้ยิ่งใหญ่ต้องพูดคำนี้กับตัวเองเสมอนะครับฉันไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะจริงๆแล้วเมื่อเราคิดว่าเรายิ่งใหญ่พระเจ้าบอกว่าคนที่ยกตัวเองขึ้นพระเจ้าจะเหยียดเขาลงอันที่3ครับจงปฏิบัติ นอกจากจงมีปัญญาจงฟังคำเตือนเขาต่อไปบอกว่าจงปฏิบัติในข้อที่11บอกว่าจงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยำเกรงนะครับหลายครั้งที่เราอยากจะเป็นอิสระด้วยตัวเองแต่ปลาเนี่ยนะครับเมื่อมันออกมาจากน้ำมันจะเป็นอิสระได้ยังไงครับมันมีตายเท่านั้น ต้นไม้ออกมาจากดินจะมีอิสระได้ยังไงครับมันก็ตายเท่านั้นดังนั้นเองพระเจ้าต้องการให้เราเป็นอิสระ และการที่เราเป็นอิสระนั้นไม่ใช่คืออิสระโดยที่ไม่มีเจ้านาย เรายังต้องมีเจ้านายคือพระเจ้าแต่พระองค์จะให้เราเป็นอิสระอย่างแท้จริงโดยการที่ปฏิบัติพระองค์เมื่อเราเป็นปฏิบัติพระองค์เราจะมีอิสระเพราะอะไรครับเพราะพระองค์จะสนับสนุนเราทุกอย่างที่ถูกต้องเสมอ เราจะรู้สึกว่าเราทำอย่างเกิดผลได้มีอิสระได้เพราะพระองค์สนับสนุนเราพระองค์ไม่เหมือนกับมนุษย์ในโลกนี้ที่ชอบเดี๋ยวขัดแข้งขัดขาตลอดเวลาแต่พระเจ้าพระองค์จะประทานอิสระให้กับเราเมื่อเราปฏิบัติพระองค์ต่อไปครับพระคัมภีร์บอกว่าจงก้มกราบพระบุตรนั้นพระคัมภีร์ได้พูดถึงการก้มกราบคำว่าก้มกราบในที่นี้ในภาษาเดิมใช้คำว่านมัสการและในภาษาเดิมจริงๆใช้คำว่าจุบพระบาทเพราะอะไรครับเพราะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ในสมัยอัสซีเรีย เวลากษัตริย์ไปพิชิตที่ไหนก็ตาม เจ้าครองนครแต่ละแห่งจะต้องยอมจำนนโดยการจุบพระบาทของพระราชา นั่นเองเป็นธรรมเนียมต่อมาว่าคำคำนี้หมายถึงการที่เรายอมจำนนกับพระเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อเราเองติดตามพระเจ้า เราปฏิบัติพระองค์ด้วยความเกษมเปรมปรีจนเนื้อเต้น เพราะมีความรู้สึกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มาก พระเจ้าทำอะไรก็ดีงามเสมอ แต่ไม่ใช่จบแค่นั้นครับ เรานมัสการพระองค์ด้วยการยอมจำนน ผมขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ ความหมายของการนมัสการไม่ใช่แค่คือการร้องเพลง แต่การนมัสการนั้นหมายถึงการยอมจำนนกับพระเจ้า และในพระคัมภีร์ตรงนี้ พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นเพียงกษัตริย์ที่พระองค์ทรงเลือกเท่านั้น แต่พระองค์ยังเป็นกษัตริย์ผู้ทรงชอบธรรมเหนือเราทั้งหลาย ที่เรายอมจำนนกับพระองค์นั้น เพราะพระองค์พร้อมจะอวยพรเรา พระคัมภีร์บอกว่าคนที่ลี้ภัยในพระองค์มีความสุข เมื่อเรากำลังนมัสการพระเจ้า เรากำลังยอมจำนนกับพระองค์ และเมื่อเรายอมจำนนกับพระองค์ เราจะเห็นพรที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้กับเราดังนั้นเองวันนี้พูดถึงท่าทีต่อจอมราชา 4 ประการ 1 ครับ มีปัญญาคิดใคร่ครวญนะคิดถึงอะไรครับ คิดถึงพระคุณของพระองค์ คิดถึงราชกิจของพระองค์ 2 ฟังคำเตือนที่พระองค์ทรงให้มา 3 ปฏิบัติพระองค์แบบไหนครับ แบบเกษมเปรมเตียนจนเนื้อเต้น ด้วยความยำเกรง และประการสุดท้ายคือนมัสการพระองค์ ก้มกราบพระองค์ ให้เกียรติพระองค์ ยอมจำนนต่อพระองค์ แล้วพระคัมภีร์บอกว่าความสุขมีแก่ทุกคนที่ลี้ภัยในพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ